สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาผังเลขนะคะ เลขเด่นจากหนังสือผังเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด่นจากหนังสือผังเลขงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นผังเลขเลขหน้าปกเด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดกับสามแต่ก็มาดูรูปภาพเนี่ยผังเลขเนี่ย มาดูรูปภาพผังเลขเนี่ย รูปภาพหน้าปกนะครับ แล้วจะมาวิเคราะห์เป็นตัวเลข ภาพปั้นนี้ก็คือ เป็นหนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเดียวในโลกก็คงจะมีหนึ่งนะคะ อันนี้ความน่าจะเป็นนะคะคิดว่าจะมีหนึ่ง หนึ่งอะไรบ้าง หรือ จะเป็นหนึ่งมีหนึ่งมีศูนย์ อีกไหม เราก็มาดูตัวเลขข้างในนะคะ มาวิเคราะห์ช่วยกันนะคะ ตัวเลขข้างในที่มีเจ็ด สามสองนะคะเจ็ดสามสอง ปิดท้ายด้วยเลขเด่นนะคะ เลขเด่น เหนือสุด ก็มีเลขเจ็ดสามสอง อันนี้เป็นหวยรัฐบาลลาวนะคะ อยากให้วิเคราะห์ช่วยกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็แอดก็ไม่ยังรู้ได้ แต่ว่าก็ดู ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อันนี้เขาให้มาเจ็ดสามสองนะคะ ขาดตัวใดตัวหนึ่ง ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเข้านะคะมาดูเลขดาวนะคะ ดาว ชุมทางเลขเด่น อิทธิพลจากดวงดาว เด่นสามนะคะ ยามสามตานั้นเด่นเก้านะคะแม่ไพเราะ แปดสองสามนะคะแม่ไพเราะแปดสองสาม มีแปดนะ มีแปดนะคะตรงกับอิทธิพล ตรงกับอิทธิพลจากดวงดาวนะคะ แล้วมาดู แล้วมาดู อยุธยากรุงเก่านะคะ อยุธยากรุงเก่ามาเก้านะคะ แต่ว่าภาพนี้เป็นภาพนั่งภาพแต่ก่อนก็นั่ง นั่งนั้นมีหนึ่งนะคะมีหนึ่ง ถ้าจะดูภาพย้อนหลังนะคะ เป็นภาพนั่งมีหนึ่ง อาจารย์เมธี ให้มาเด่นสองนะคะเด่นเด่นสองนะคะของอาจารย์เมธี วิเคราะห์ช่วยกันนะคะ วิเคราะห์ช่วยกันนะคะ แอดคิดว่าคงจะมีหนึ่งเหมือนเดิม ถ้างวดนี้ไม่เข้านะคะถ้างวดนี้ไม่เข้าจะเอาจะไม่เอามาให้ชมนะคะ จะลองดูก่อนว่าจะเข้าไหม แต่ว่างวดที่แล้วเนี่ยเข้านะคะเข้าหน้านี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เข้าหน้านี้นะคะ เข้าหน้านี้ เข้าเลขวิทยาศาสตร์นะคะ มาแปด เจ้าแห่งวงการเลขเด่นก็ มาเก้านะคะมาเก้า สรุปเลขเด่นมาแปด แล้วปฏิทินหลวงปู่ ปฏิทินหลวงปู่ สดให้ ให้ลาภนะคะ เลขงวดที่แล้ว เขาเด่นหนึ่งทุก อาจารย์นะคะงวดที่แล้วเด่นหนึ่งทุกอาจารย์เลขวิทยาศาสตร์ก็เด่นหนึ่ง เจ้าแห่งวงการเลขเด่นก็เด่นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เด่นหนึ่ง ปฏิทินอาจารย์สดก็เด่นหนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็คืองวดที่แล้วนะคะ อันนี้เด่นแปดกับเก้านะคะ หน้านี้เด่นแปดกับเก้าให้พิจารณาดู นะคะ ถ้าหน้านี้ บนสวยเนี่ย มาแปดนะคะถ้ามาแปดนี้มันจะจะตรงกันกับ หน้านี้นะคะ มักจะ เข้านะคะมักจะเข้า เลขวิทยาศาสตร์ก็เด่นแปดนะคะ ตรงนี้ก็เด่นแปดเช่นกัน ก็เลยชอบ ตรงนี้นะคะ พิจารณาดูดีๆนะคะ ธินกรเป่งปุก ธินกรเป่งปุกนะคะ งวดนี้ธินกรเป่งปุก เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนตัวเลขอยู่ เปลี่ยนตัวเลขอยู่นะคะ เลขเด่นเหนือบนแปด ตรงกับเลขวิทยาศาสตร์ก็คือมีหนึ่งนะคะ มีหนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองแปดแปดสอง แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า แล้วก็สองเก้า พิจารณาดูดีๆนะคะ อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เลขของอาจารย์นี้รู้สึกว่าจะถูกใจอยู่นะคะ โปรดพิจารณาดูดีๆนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบงวดนี้ งวดต่อไปค่อยซื้อนะคะ ท่านไม่ชอบงวดนี้ก็ผ่านนะคะ ผ่านได้ งวดต่อไปจะเอามานำเสนอใหม่ก็ได้นะคะ อาจารย์เสือน้อยให้มาแปดนะคะ แปด ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ ใช้เวลาว่างเอามานำเสนอนะคะ เพราะว่างาน ก็เยอะอยู่ อาจจะนำเสนอไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ อาจจะนำเสนอไม่ดีเท่าที่ควรก็กราบขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาว่างมานำเสนอนะคะ ตัวเดียวให้มาห้านะคะ ให้มาห้า ตัวเดียวให้มาห้า อันนี้เป็นเลขปกหลังนะคะ พิจารณาดูนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เลขปกหลัง เลขปกหลังงวดที่แล้ว ไม่มีการ์ตูนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาการ์ตูนมาพิจารณาให้นะคะ เออแปลก งวดนี้มีการ์ตูน เลขปกหลังงวดที่แล้ว เลขวิทยาศาสตร์ให้มาหนึ่งนะคะ ลอยมาล่าง ลอยมาหกจ่าชิดให้มาหกแต่ว่าเลขล่างให้มาสาม สามไม่เข้านะคะเข้าหก อันนี้มาสี่นะคะ สรุปแล้วเลข เด่นจากผังเลขนี้ก็คือคงจะเป็นเลขแปดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นกราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ท่านไหนที่ยังไม่กดไลค์กดติดตาม ก็ ขอฝากด้วยนะคะมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หน่อยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ ท่านไหนที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ